สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bun and Bunny ในช่วงวาดรูปเล่นเย็นๆใจกับพี่หนุ่ยนะครับ เรายังอยู่ในโปรเจกต์ Easy Art ในวันนี้พี่หนุ่ยจะสอนน้องๆทุกๆคนวาด ก็อดซิลล่าชมดาว โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราขึ้นเส้นโค้ง แบบนี้เห็นไหมครับ คล้ายๆเหมือนกับเราเขียนตัว B อ้วนๆ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดตรงฐานล่างแบบนี้ จะเหมือนกับตัว B อ้วนๆหนึ่งลูกหนึ่งตัว ต่อมานะครับ เราก็วาดตา เสร็จแล้วก็วาดปาก แล้วเราก็ตีเส้นโค้งแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้พุงของก็อดซิลล่าน้อยนะครับ แล้วเราก็วาดเส้นโค้งเป็นเท้าหน้า แล้วก็เส้นโค้งทางด้านขวาเป็นเท้าหน้าที่กำลังเหมือนกับชี้ขึ้นบนท้องฟ้า เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาวาดหางกัน เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นโครงสร้างเท่านี้เราก็ได้รูปก็อดซิลล่าน้อยแล้ว ต่อมานะครับ เรามาวาด พี่หนุ่ยก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าตรงนี้เรียกว่าอะไร ก็เรียกว่าเป็น เอ่อ กระโดงหลังของก็อดซิลล่าแล้วกันนะครับ ถ้าน้องๆรู้ว่าตรงนี้เรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ เราก็วาดแบบนี้ ให้เป็นเหมือนหนามๆแบบนี้นะครับ เท่านี้เราก็จะได้โครงสร้างของก็อดซิลล่าแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูการลงสีกันนะครับ ลงสีพี่หนุ่ยจะลงสีให้ดูเป็นตัวอย่าง ตัวเป็นสีน้ำตาลอ่อน เห็นไหมครับ แล้วก็ลงเงาตรงหาง ลงเงาตรงเท้าหน้า แล้วก็ลงเงาตรงก้น เสร็จแล้วก็ลงแสงที่หัวของก็อดซิลล่า ลงแก้มกับเท้าเป็นสีชมพู ลงพุงเป็นสีฟ้าอ่อน แล้วก็ลงเงาที่พุงเป็นสีฟ้าเข้ม ตัดด้วยแสงสีขาวแบบนี้นะครับ ตรงหนามที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ก็ใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะฮะ ต่อมาก็เป็นดวงจันทร์ ดาว น้องๆอยากวาดดาวกี่ดวงเอาที่ชอบเลยนะครับ พี่หนุ่ยก็วาดให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปก๊อตซิลล่าน้อยชมดาวแล้วนะครับ น้องๆลองเอาไปฝึกวาดกันดูนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย